สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ NokiaGang ดอท คอม นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ Nokia Lumia 830 นะครับ ซึ่ง รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นต่อยอดจาก Nokia Lumia แปดสองศูนย์ นะครับ เป็นรุ่นรองเรือธงจาก Lumia เก้าสามศูนย์ นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมี จุดเด่นนะครับ มีหน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะครับ กล้องหลังความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเทคโนโลยี PureView นะครับ เลนส์ Zeiss แล้วก็มีระบบ โอ ไอ เอส นะครับ ลดการสั่นไหวขณะถ่ายภาพที่เบาแล้วก็บางขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับ รุ่นนี้ที่จะมาวางจำหน่ายก็จะมีสีดำ สีขาว สีเขียว และสีส้มนะครับ ตัวที่เราจะแกะกล่องให้ดูนะครับ ก็จะเป็นสีส้มสังเกตจากตรงนี้นะครับ และ รุ่นนี้ก็จะวางจำหน่ายเป็นที่แรกในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบสี่ Showcase นะครับ ในวันที่ สองถึงห้า ตุลาคมนี้ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใครที่กำลังจะหาซื้อก็สามารถไปเดินซื้อในงานได้ที่บูธ Microsoft นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในชุดจัดจำหน่าย ของ Lumia แปดสามศูนย์ นี้นะครับ จะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เปิดมา สังเกตว่ากล่องของ Nokia Lumia แปดสามศูนย์ นะครับ จะ แปลกไปสำหรับรุ่นอื่นๆก็จะเป็น หน้าจอนะครับ จะมีหน้าจอด้วยมีด้านหลังด้วย แต่ว่า แปดสามศูนย์ นี้จะมีแค่ด้านหลังที่โชว์ ดีไซน์กล้องแบบใหม่นะครับ ตัวกล่องก็จะบอกว่า มีระบบเสียง Dolby นะครับ รองรับ การชาร์จแบบไร้สาย สามารถใช้งาน Mix Radio นะครับ Hear Map แล้วก็ Hear Drive เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลยดีกว่าครับ เปิดออกมาก็จะพบกับ Nokia Lumia แปดสามศูนย์ สีส้มนะครับ สวยงามมากๆ เบาบางมากๆนะครับ เอาละ หลังจากเปิดออกมาอีกก็จะพบกับ แบตเตอรี่นะครับ Nokia บี วี แอล สี่ เอ ความละเอียด อ่า โทษครับ ความจุ สองพันสองร้อย นะครับ หลังจากแบตเตอรี่ก็จะมี ใบรับประกันสินค้านะครับ ใบแนะนำแอปพลิเคชัน Wireless Charging นะครับ แนะนำอุปกรณ์เสริมต่างๆ คู่มือฉบับย่อ ฝั่งนี้นะครับก็จะมี สาย Micro ยู เอส บี นะครับ เอาไว้สำหรับ ชาร์จร่วมกับตัวนี้นะครับ แล้วก็หรือว่าเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ มีหูฟัง in-ear นะครับ ก็ สำหรับ Lumia 830 นี้นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้นก็คือจะ วางจำหน่ายที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนใครที่กำลังจะหาซื้อก็สามารถไปซื้อได้ในงาน Thailand Mobile Expo สองถึงห้า ตุลาคมนี้ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ